AJ Solar Cell สวัสดีครับ วันนี้มี สินค้าเข้ามาเยอะนะครับ ก็มีทั้งปั๊มหอยโข่งทั้งปั๊ม submerse นะครับ ปั๊มหอยโข่ง1แรง 750 วัตต์ ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่วันนี้มีอีกตัวหนึ่ง ที่ยังไม่เคยรีวิวนะครับ เป็นตัว submerse สองระบบ ก็คือ AC/DC แบบสวิตช์แดง แบบ manual นะครับไม่ใช่แบบไฮบริดนะครับ ได้มา 1 ตัว เป็นตัว 1,100 วัตต์นะครับ 1,100 วัตต์ Max Head 100 นะครับ ตัวนี้โอ้โทษที Max Head 70 นะครับ Max Head 70 เดี๋ยวมาดูกัน มา unbox กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมก็ แกะกล่องออกไปบ้างแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาเปิดดู อันนี้คือตัว กล่องควบคุม นะครับ กล่องควบคุมของตัว submerse 1,100 วัตต์ AC/DC แบบสวิตช์แดงอันนี้อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมีชุดลูกลอยเทปพันสายไฟ นะครับอุปกรณ์ ในชุดนะครับ คู่มือ พร้อมกล่องควบคุมนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับหน้าตากล่องควบคุมหรือว่าสีเนี่ย มันจะเป็นสีออกแดงๆนะครับ ลักษณะ สีออกแดงๆนะครับ มีฟิวให้มาด้วย ผมขออนุญาตเอากล่องออก แล้วก็วางตัวของมันไว้ตรงนี้ นะครับ ตัวสวิตช์แดงดูตรงไหนก็คือดูตรงท้ายนะครับ จะมีสวิตช์ manual เปิดปิด ระหว่างไฟ DC แล้วก็ AC นะครับ ในแบบ manual นะในไม่ใช่แบบผสมไฟอัตโนมัตินะครับ ข้อดีของรุ่นนี้ เดี๋ยวมาบอกกันอีกทีก็คือว่า ต่างจากรุ่นไฮบริดแบบไฟผสมยังไงนะครับ รุ่นไฮบริดแบบไฟผสมเนี่ย มันจะเป็นการผสมไฟให้เองอัตโนมัตินะครับ แต่ทีนี้ มันก็มีข้อจำกัดนะครับสำหรับรุ่นไฮบริด หมายความว่า ไฟฟ้าเราจะต้องมีความเสถียรด้วยนะครับ ถ้าเกิดไฟฟ้า AC บ้านเราเนี่ย มันเกิดตกบ่อย ไฟตกบ่อย มันไม่ค่อยเสถียรเนี่ย ระบบไฮบริดก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ เพราะนั้นแบบ manual ก็ จะเข้ามาตอบโจทย์ นิดนึง แน่นอนแหละในตอนกลางวันที่มีแดด เราเปิดไปที่ DC โดยใช้ พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ 100% นะครับ ส่วนตอนที่แดดหลบแดดหาย หรือว่าวันไหนฝนตกไม่มีแดดแต่อยากจะสูบน้ำ เราก็ยังสามารถ เปิดมาใช้งานในด้านของ ฝั่ง AC ได้ นะครับ ไม่เป็นการผสมไฟนะครับแต่นี้เรื่องไฟตก คือระบบไหนมันก็มีปัญหาทั้งนั้นนะครับ แต่เราควรที่จะดูช่วง เวลาเราใช้ไฟ ช่วงไหนที่มันไฟตกบ่อยๆจากกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ ที่เราอยู่ประจำ นะครับไฟมันตกช่วงไหน ช่วงนั้นไม่ควรเปิดใช้งานในระบบ AC นะครับ เพราะจะทำให้วงจรปั๊มเนี่ยมันเกิดไฟกระชากได้นะครับ ขอแค่เรารู้ว่า ไฟมันตกช่วงไหน นะครับควรหลีกเลี่ยงผมว่างั้นดีกว่า ควรหลีกเลี่ยงในการเปิดในช่วงนั้นนะครับ ควรเลือกเปิดเอาในช่วง ที่แบบคน เริ่มใช้ไฟน้อยแล้ว ช่วงที่ไฟไม่ตกนะครับ ในกรณีอยากเปิด ในตอนช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยครับดูด้วยว่าช่วงไหนมันไฟมันตกนะครับ ตัวนี้ที่ได้มาเป็นรุ่นใหม่ ที่บอกว่ามันเป็นกล่องสีแดงๆนะครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปเลยรุ่นใหม่นะที่ผมหาข้อมูล สเปคตัวปั๊มอะไรทุกอย่างมันเหมือนเดิมหมดนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนรู้สึกจะมีอยู่3อย่างก็คือ1แน่นอนแหละสีมัน นะครับ เพื่อบ่งบอกว่าโอเคตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ นะครับและ ตัวที่2ก็คือจอ หน้าจอที่เคยเป็นตัวหนังสือสีแดง ตอนนี้มันเป็นสีฟ้านะครับเพื่อการมองเห็นที่ชัดเจน อันนั้นคือจุดที่2จุดที่2ที่ มีการแก้ไขนะครับทีนี้มาดู ตัวปั๊ม กันนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมหามุมนิดนึง โอเคครับ พอมองเห็นกัน ดูตัวปั๊มออกมานะครับในกล่อง ตัวนี้เป็น 1,100 วัตต์นะครับภายในกล่องประกอบไปด้วยสายไฟ ที่ให้มาด้วยแล้ว30 เมตรนะครับ ตีแบนโจไดนะครับไม่ใช่สายไฟ ทั่วไปนะครับแต่เป็นแบบแบน นะครับ พร้อมกับสายดิน ทีนี้ดูที่ตัวปั๊มกันนิดนึงครับ ดูที่ตัวปั๊มกันนิดนึง มองเห็นกันหรือเปล่าผมจะยกนิดนึงแล้วกัน สังเกตสีของสแตนเลสมันเป็นสแตนเลสแบบ ด้านๆนะ ถ้าดูนะครับ แล้วปั๊มเนี่ยมีความยาวเยอะกว่าเดิมมากเลยนะครับ นะครับ ดูที่สีสแตนเลสมันจะเป็นสแตนเลสแบบด้านนะครับ ทีนี้ขัดด้านนะครับ รุ่นใหม่ แล้ว ตรงช่องตรงนี้มันจะไม่มีประมาณว่ารังผึ้ง นะครับ ช่วยกรองเศษวัสดุ ที่จะเข้าไปภายในตัวใบพัดนะครับ ก็คือเปิดโล่งเลย เพื่ออะไรเพื่อการได้น้ำที่มากนั่นแหละครับข้อดีก็คือมันได้น้ำมากนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันไม่ใช่ทองเหลืองแล้วครับ เหมือนมันรุ่นใหม่มันเป็นสแตนเลสแล้ว อันนี้คือจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งนะครับ สีตัว body สีตัวอลูมิเนียมโทษทีสีตัวสแตนเลสเป็นสแตนเลสแบบด้านนะครับ รวมทั้ง หัวปั๊ม ก็ไม่ใช่ทองเหลืองแล้วนะครับ มันเป็นสแตนเลสนะ ในเว็บในเพจของโจไดเนี่ยครับ เขาแจ้งบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นสแตนเลสแล้วนะมันไม่ใช่ทองเหลือง แล้วก็ทำหู ที่ใหญ่ขึ้น นะครับ สำหรับร้อยเชือกน่าจะได้ถึง8มิล หรืออาจจะได้ถึง10มิลนะครับสำหรับรูนี้ แต่ก็ใหญ่ขึ้นนั่นแหละครับใหญ่ขึ้นสแตนเลสแบบด้านก็ดูสวยดีนะครับดู หรูดีครับผม และอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนในตัวปั๊ม นะครับก็คือการระบายความร้อนหรือการหล่อเย็น จากเดิมรุ่นก่อนเป็นน้ำมัน นะครับ ทีนี้มาเปลี่ยนเป็นการหล่อเย็นแบบน้ำนะครับโดยใช้น้ำ นะครับ ก็ เหมือนระบบ ปั๊มไฟฟ้าบ้านยี่ห้อบางยี่ห้อครับอย่างแฟรงกินอย่างเงี้ยครับเป็นการหล่อเย็นแบบ ใช้น้ำเปลี่ยนจากน้ำมันมาเป็นน้ำนะครับ แล้วก็สลาก nameplate เขาเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับเพื่อ ให้บอกว่ามันเป็นรุ่นใหม่นะครับโอ้โหยกทีหนักนะครับ เป็นสีฟ้านะครับสเปคตัวนี้ก็คือ ระยะ max head 75 นะครับ จริงๆมีหลายรุ่นนะครับ ในตัว 1.5 แรงเนี่ยหรือ 1,100 วัตต์เนี่ย มันทำออกมา ประมาณ3สเปค 3 สเปคหรือ 4 สเปคอย่างเงี้ยครับ ก็จะมี max head 55 75 100 อย่างเงี้ยครับ สำหรับรุ่น 1,100 วัตต์นะครับ เพราะนั้นก็เลือกตามความเหมาะสมนะครับ ว่าเราจะไปหย่อนที่เท่าไหร่เลือก max head แบบไหนนะครับ ที่ผมเอามาสต็อกไว้ในร้านส่วนใหญ่ผมจะเลือก อยู่แถวๆ55 75จะไม่เลือกแบบ100หรือ120มานะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ย น้ำแถวเนี้ยน้ำบาดาลเนี่ย ถือว่าอยู่ตื้นนะมันไม่ได้ใช้ max head เป็นร้อยแต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ max head เป็น100 120หรือแบบลึกๆอะครับก็ สั่งเข้ามาได้ครับผม สั่งเข้ามาโดยตรงได้นะครับ รายละเอียด คร่าวๆนะครับ สายไฟให้มาแล้ว 30 เมตร ซึ่งเขาแก้ในเรื่องของ การต่อสายไฟที่ไม่ค่อยถูกวิธีอะครับ บางที ต่อแล้วน้ำซึมเข้าอะไรนะครับ มันก็ขึ้น error นะครับ ขึ้น error 03 อย่างเงี้ยครับว่า สาย UVW ไม่แน่น มันเกิดขึ้นบ่อย ทางบริษัทก็เลย แก้ปัญหาในส่วนนี้โดยการให้สายไฟมา 30 เมตร เพื่อที่จุดต่อเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แช่อยู่ในน้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีไหนหย่อนลึกๆมากๆ ไอ้ตรงจุดต่อเนี่ยหย่อนเกิน 30 เมตรนะครับ จุดต่อเนี่ยก็ต้องอยู่ในน้ำเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการต่อต้องต่อให้ถูกวิธีนะครับ และที่สำคัญก็เลือกสายไฟให้ถูกขนาดด้วย ตามระยะนะครับ ตามระยะว่า เบ็ดเสร็จแล้วใช้สายไฟทั้งหมดกี่เมตร มันควรจะเป็นเบอร์อะไรนะครับ นี่ครับ แต่ดูตัวปั๊มเนี่ย ปั๊มตัวนี้สำหรับหย่อนบ่อ 4 นิ้วขึ้นไปนะครับ ถึงจะหย่อนลงได้นะครับ เพราะตัวปั๊มเขามีขนาดที่แบบ เรียกว่าดูอ้วนเลยครับ ดูอ้วนเลย น่าจะ 3 นิ้วครึ่ง เกือบ 4 นิ้ว แล้วทีนี้ความยาวเนี่ย มันเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ความยาว จากตัวชุด DC อย่างเดียวนะ DC อย่างเดียว แต่พอเปลี่ยนมาเป็น AC/DC สวิตช์แดงเนี่ยดูมัน โอ้โห ดูมันใหญ่มากครับ หนักมาก นะครับ ตัวนี้ Max Head 75 นะครับ ให้ดู Max Head เหมาะกับบ่อแบบไหนนะครับ ถ้าเป็น Max Head 75 ทีนี้นะครับ มาซูมดูใกล้ๆนิดนึง Max Head 75 ระยะหย่อน เอาจริงการหย่อนผมแนะนำ หย่อนสักครึ่งหนึ่งก็คือหาร2นะ 75 หาร2แล้วบวกอีกสัก1ท่อนกำลังดี นะครับ หรือเอาตามตารางเนี้ยครับ ตามตารางที่เขามีให้ครับ สมมุติว่าที่ 70 หรือ 75 ตีไปสัก 40 แล้วกันคือครึ่งหนึ่ง นะครับ สามารถหย่อนได้ทั้ง 10 ท่อนนะครับ ปั๊มตัวเนี้ย หย่อนได้ 10 ท่อน จะได้น้ำที่ 4.8 นะครับ 4.81 ลูกบาศก์เมตรต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องจัดแผงให้ เต็มกำลังแผงนะครับ เต็มกำลังกับปั๊ม ผมแนะนำเริ่มต้น 5-6 แผงครับตัวนี้ นะครับ 5-6 แผง นะครับ ถามว่า 4 แผงทำงานไหม มันทำงานครับ แต่การหย่อนถ้าเกิดหย่อนไม่ลึกอ่ะ 4 แผงได้นะครับ เนี่ยค่าไฟของเขานะครับ range ในการทำงานของเขาก็คือเริ่มทำงานตั้งแต่ 90 ถึงไปจนถึง 330 โวลต์นะครับ สมมติเราใช้แค่ 3 แผงอ่ะ 3 แผงก็ได้ 120 แล้ว 120 มันเกิน 90 แล้ว มอเตอร์มันหมุนจริง สูบน้ำได้แล้ว แต่ก็ต้องดูระยะหย่อนด้วยนะครับ ถ้าหย่อนน้อยอ่ะ เรียกว่าหย่อน 4 ท่อน 5 ท่อนนะมันได้ครับ 4 แผง แต่ถ้าหย่อนลึกมากๆ 5 แผง 6 แผงนะครับ ไปจนถึงนู่นแหละครับโวลต์ให้มันใกล้เคียงกับ 330 นะครับ ส่วนแอมป์ เวลาเลือกแผงเลือกแผงที่แอมป์มันมากกว่า ตัวปั๊มรองรับ นะครับ เลือกมากกว่าประมาณ นิดหน่อย นะครับ อาจจะคูณเท่าไหร่ สมมติว่าปั๊มเนี่ยมันเป็นปั๊ม 8 แอมป์แล้วก็เลือกแผง 9 แอมป์ 10 แอมป์อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ อย่าไปเอา 13 แอมป์ 15 แอมป์มาครับผม คือมันเกินไปเยอะนะครับ เลือกเกินนิดหน่อย เพราะเวลาเปิดระบบเปิดโหลดแล้ว มอเตอร์ทำงานแล้ว เขาจะลากแอมป์ลงเองนะครับ สามารถหย่อนไปนู่นแหละครับ หย่อนที่ 50 เมตรก็ได้ครับเนี่ย 60 เมตรก็ได้ครับ แต่อย่าหย่อนไปถึง 75 นะ อันนี้ได้น้ำเป็นศูนย์ สมมติหย่อนไปที่ 60 เมตร 60 เมตรนี่เรียกว่า 14-15 ท่อนนะครับ ได้น้ำยังได้น้ำนะครับเนี่ย 2 คิว นะครับ สำหรับหย่อนลึกๆเลยครับตัวนี้ แต่ตัวที่ผมขายไปก่อนหน้านี้ ที่ส่งไปให้ลูกค้าที่หนองคาย อันนั้นน้ำเขาอยู่ลึกมาก ลูกค้าต้องการที่จะหย่อนที่ 60 เมตรนะครับ ตัวนั้นนะแล้วก็ขึ้นแท้งอีก 10 เมตร รวมแล้วเป็น 70 เมตรนะครับ ในแนวดิ่ง เพราะฉะนั้น Max Head ตัวที่ส่งไปหนองคายนะตัวนั้นเป็น Max Head 100 นะครับ Max Head 100 ซึ่งก็เป็นปั๊ม 1.5 แรงเช่นกัน ก็คือตัวโมเดลนี้เลยครับผมเนี่ย ปากตรงเนี้ย เปิดกว้างเลยครับไม่มีหัวกะโหลกให้นะครับ อย่างที่บอกข้อดีก็คือมันได้น้ำเยอะครับเนี่ยมันทำให้ได้น้ำเยอะ นะครับ ในบ่อบาดาลส่วนใหญ่เศษวัสดุอะไรมันก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วครับ ใบไม้ใบหญ้าอะไรไม่ค่อยมีอยู่แล้ว นะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับปั๊มตัวอื่นก็รีวิวไปแล้ว อย่างหอยโข่ง นะครับ หอยโข่งปั๊มจุ่มปั๊มแช่รีวิวไปแล้วนะครับ มีตั้งแต่ขนาดเล็ก ท่อ 1 นิ้วใช้แผงเดียว ท่อ 2 นิ้วใช้ 2 แผง หรือไปจนถึง 3 นิ้วใช้ 3 แผง นะครับ เรียกว่า มีทุกรุ่นแหละครับ พยายามเอามาให้ เลือกกันนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ ข้างล่างเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดนะครับ ลงรายละเอียดทั้งเบอร์โทร ไลน์ Facebook นะครับ ไว้ให้ครบนะครับ ส่วนเรื่องราคา คลิกไปที่สั่งซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยมันจะเข้าไปใน Marketplace ของ Shopee นะครับ ซึ่งเป็นร้านผมเองที่จำหน่ายอยู่ในนั้นนะครับ มันก็จะบอกสเปคของปั๊มด้วยนะครับ ว่ามีปั๊มตัวไหนราคาเท่าไหร่ ค่าส่งเท่าไหร่นะครับ อันนั้นคือสั่งผ่าน Shopee นะครับ ส่วนจะสั่งผ่านผมก็ โทรมาสอบถามกันได้ ก็มีทั้งแบบ โอนเงินก่อนและเก็บปลายทางนะครับ คือทำไว้ให้ลูกค้าสะดวกทุกช่องทางนะครับ โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ อัดวิดีโอกันได้ยาวๆนิดหนึ่ง ตอนแรกอัดได้แค่10 นาทีโทรศัพท์ก็ตัดแล้วมันร้อน ทีนี้สาเหตุที่มันทำได้นะผมเปลี่ยนเคสโทรศัพท์ใหม่ มันเคสเก่ามันหนา มันทำให้โทรศัพท์เราร้อนครับ ก็เลยใส่เคสซิลิโคนใสๆธรรมดาครับ ที่มากับของมันนะ ทีนี้ก็อัดได้ยาวๆเลย โทรศัพท์ไม่ร้อนละ โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามครับผม ขาดตกบกพร่องยังไง ต้องการสินค้าตัวไหน นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เล่านิดนึงว่า เคยมีลูกค้านะครับ โทรมาสอบถามเช่น อยากจะซื้อปั๊ม ไดโว่3 นิ้ว เห็นน้ำมันได้เยอะมากๆนะครับ แต่นี้พอผมสอบถามไปจริงๆว่าจะเอาไปทำอะไร ทำระบบแบบไหนนะครับ คือผมจะไม่ได้แบบ คืออยากได้อะไรแล้วขายให้เลยนะครับ ผมจะสอบถามก่อน พอสอบถามแล้วลูกค้าจะเอาไป สูบน้ำขึ้นแท้ง นะครับ เช่นสูบน้ำขึ้นแท้งต่อสปริงเกอร์นะครับ เรียกว่าแบบเนี้ย จะเอาไดโว่ไปใช้ได้ไหม มันใช้ได้นะครับ มันแรงดันมันใช้ได้ มันดี มันสามารถทำได้ แต่มีข้อจำกัดก็คือไดโว่เนี่ย มันติดถาวรไม่ดี นะครับ ติดถาวรแช่อยู่นานๆทั้งปีทั้งชาติแช่อยู่ในน้ำนะครับ มันทำให้ตัวมันเองเกิดสนิม เพราะนั้นผมจึงแนะนำปั๊มเป็นปั๊มหอยโข่งอย่างเงี้ยครับ จากที่ลูกค้า นะครับ ตอนแรกอาจจะเอาไดโว่อย่างเงี้ยครับ พอดูวัตถุประสงค์ดูการใช้งานที่จะเอาไปใช้จริงๆแล้ว เราก็จะต้องแนะนำลูกค้า ให้เลือกสินค้าที่มันถูกกับงานที่จะเอาไปใช้นะครับ สุดท้ายก็ได้เป็นหอยโข่งนะครับ ก็คือไปต่อขึ้นแท้งนะครับ ต่อเดินระบบน้ำสปริงเกอร์ในสวนในไร่นะครับ แบบนี้มันติดถาวรได้นะครับ ปั๊มแต่ละปั๊มอย่างที่บอกนะครับ มันถูกออกแบบมา ใช้งาน ในคนละลักษณะมีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันบางตัวได้น้ำเยอะหย่อนลึกไม่ได้บางตัวหย่อนลึกมากๆได้อย่างซับเมิร์สแต่ได้น้ำน้อยอย่างเงี้ยครับ แต่สามารถสูบลึกๆได้นะครับปั๊มแต่ละตัว มีข้อดีข้อด้อยนะครับเรียกว่ามีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกัน การออกแบบมาเลยแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้ เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือ มีกี่ใบพัดนะครับมีกี่ใบพัดนะครับ ตัวนี้มี9ใบพัดครับดูจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้มี9ใบพัดนะครับตัวนี้เลยในชุดใบพัดนะครับ ใบพัดผมไม่แน่ใจ นะครับว่าใบพัดข้างใน9ใบพัดเนี่ย มันจะทำสลับกันระหว่างพลาสติกเหนียวสลับกับสแตนเลสนะครับพลาสติกสแตนเลสพลาสติกสแตนเลสแต่ไม่ใช่สแตนเลสทั้งหมดนะครับเพราะถ้าเกิดเป็นสแตนเลสทั้งหมดต้นทุนสูง1 2น้ำหนักเยอะ แล้วก็ต้องเรียกพลังงานเยอะใช้แผงที่เยอะเพื่อมากินไฟเยอะแหละครับมันหนักสแตนเลสโอเคมันทน ทานกว่าพลาสติกแน่นอนแต่พลาสติกก็ ถือว่าโอเคนะครับพลาสติกเหนียวมีอายุการใช้งานนะครับถ้าไม่ติดทรายติดกรวดจริงๆอ่ะอยู่ได้นานครับผมอย่างน้อยๆ ผมให้ 5-7 ปีนะครับ ถ้าใช้งานแบบทุกวันนะ เรียกว่าถ้าหยุดมีการพักน้ำผมว่าได้เป็น10 ปีแบบว่า บางช่วงก็ไม่เปิด โอเคน่าจะครบถ้วนครับผมครบถ้วนกระบวนความนะครับสแตนเลสเป็นแบบขัดด้าน ดูสวยงามนะครับแล้วก็เป็น เหมือนเดิมครับผมเกรด304เรียกว่าปลอดสนิมนะครับไร้สนิมนะครับ สนิมเกิดขึ้นได้ยากนะครับถ้าไปเทียบกับปั๊มจีนทั่วไป ยี่ห้ออื่นๆตามท้องตลาดที่ราคาถูกกว่านี้ นะครับยังเป็น201อยู่นะครับ อันนั้นยังสามารถเกิดสนิมได้นะครับ โอเค ลากันไปเพียงเท่านี้ อ้ออีกตัวหนึ่งให้ดูสายไฟนิดนึง สายไฟที่เขาให้มานะครับ3 คูณ 2.5 นะครับเส้นบักเอดนะครับทองแดงเต็มๆนะครับยังคงคุณภาพเหมือนเดิม เรียกว่าไม่ลดคอร์สกันเลยครับผม เป็น4 คูณ 2.5 บวกสายดินตัวนี้เข้าไปแต่การต่อจริงๆตัวเนี้ย มันไม่ได้ต่อหรอกครับเราไปทำป้องกันฟ้าที่ในระบบอีกทีหนึ่งนะครับ ทองแดงยังคุณภาพนะครับ แต่ทำเป็นแบบแบนๆเท่านั้นเองนะครับ เพื่อให้มันแนบกับท่อได้ดี นะครับ โอเคลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ